รู้จักประชาบ้านในหมู่บ้านให้ทั่วทุกครัวเรือน แล้วก็พร้อมกันนั้นก็หา อุบายหาหนทางที่จะเกลี้ยกล่อมชักจูงให้เด็กๆเยาวชนหรือคนในหมู่บ้านนั้นให้รู้จักคุณค่าของศาสนาพุทธด้วยวิธีการต่างๆไม่ใช่ด้วยวิธีเทศนาวันพระเทศทีไม่ได้ผลนะครับ การเทศวันพระเทศทีหนึ่งเนี่ย เทศเป็นธรรมเนียมเทศเป็นพิธี คนที่จะฟังรู้เรื่องฟังเข้าใจนะไม่มีเลยถ้าจะมีก็น้อยเต็มทีไม่ได้ผลการเผยแผ่ในศาสนาพุทธตราบใดยังไม่แก้ไขยังเผยแผ่แบบเก่าอย่างนี้แล้วก็ เจ๊งศาสนาฝรั่งแน่ ถ้าไม่รู้จักพลิกแพลงเปลี่ยนแปลง ไอ้เทศแบบวันพระนี่เลิกเสียที แบบสำนวนเทศนาโวหารสำเนียงชวนนอนหลับเนี่ยคนฟังก็จะหลับเสียงเนี่ยแล้วก็ฟังไม่รู้เรื่องด้วยเสียงยุ่นโย อ้ออ้ออ้อกว่าจะจบเนี่ย โอ้ไม่ไหว เราต้องทันเหตุการณ์ทันสมัยเลิกเทศเสียงแบบนั้นให้เทศอย่างเสียงเราพูดธรรมดาอย่างปาฐกถาธรรมดานี่ ให้ฟังกันง่ายๆให้ฟังกันอย่างเข้าใจ